วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเจ้าแมงมุม Tarantula ที่เราได้เคยเลี้ยงกันไว้นะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์ของโกลเด้นนีนะครับ จากวันนั้นที่ตัวเล็กประมาณเท่าข้อนิ้ว จนวันนี้น้องก็ตัวใหญ่ขึ้นมากนะครับ เราก็เลี้ยงน้องมาไว้ได้ประมาณหนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทราบเพศแล้วว่าเป็นเพศเมียนะครับ หากใครยังจำน้องผักชีตอนนี้ได้ก็คือยังตัวเล็กๆอยู่เลย อยู่ในตู้ใบนี้ก็ดูแบบยิ่งใหญ่มากจนตอนนี้แบบ ตัวเต็มตู้ไปแล้ว เราก็เลยคิดว่าสมควรที่จะต้องเปลี่ยนบ้านให้น้องแล้วแหละ เราก็ได้ทำบ้านเตรียมเอาไว้ให้น้องแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ของน้องผักชีของเรานะครับ ใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทางด้านล่างนะครับ เพราะเรามีสอนทำเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆย้ายเจ้าน้องผักชีกันเลย ไป ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ จะค่อยๆใช้ forceps หรือว่าใช้อะไรก็ได้นะครับ ค่อยๆเขี่ยน้องมานะ บางทีเราไม่ได้จับเล่นเขานาน เราเอามือลงไปมันอาจจะแบบ ตกใจหรือว่าเขาอาจจะกัดเราได้นะครับ เราก็ใช้อุปกรณ์ในการช่วยๆเขี่ยน้องเบาๆตรงตูดนะครับ แล้วก็ให้น้องเดินขึ้นมือเราเองน่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นวิธีที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ หากใครมี เอ่อข้อแนะนำหรือว่า วิธีที่ถูกต้องก็สามารถบอกกันได้เลยนะครับ อันนี้แล้วก็ถึงเวลาปล่อยเจ้าของบ้านลงไปสำรวจบ้านใหม่แล้วนะครับ หลังจากที่เราปล่อยน้องลงไปแล้วเนี่ย น้องอาจจะหาที่หลบสักพักหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าพื้นที่ตรงนี้เขาปลอดภัยหรือเปล่า พอเขาคิดว่ามันปลอดภัยแล้วมั่นใจแล้วเขาก็จะค่อยๆเดินออกมาสำรวจตู้ใบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็จะมีส่วนของทางด้านหน้าเราจะทำเป็นเหมือนถ้ำเอาไว้ให้เขาเอาไว้หลบภัยนะ เพราะว่าจากตู้ที่แล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาอะชอบขุดดินแล้วเข้าไปอยู่ในรู เขาก็ทำการขุดดินพื้นที่บ้านของเขาเองนั่นแหละ แต่พอมาตู้เนี้ยเราก็เลย ทำหินเทียมเอาไว้ข้างหน้าเพื่อที่ว่าพอเขาขุดลงไปเนี่ยเราจะได้เห็นเขาด้วยว่าเขาลงไปนอนอยู่ยังไง แล้วเรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องจะยอมเข้าไปนอนในถ้ำที่เราได้ทำกันไว้ไหมนะครับ ไปดูกันเลยครับ ดูแล้วน้องผักชีน่าจะชอบตู้ใบนี้เอามากๆเลยนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยคำติชมแนะนำใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้ทางที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ มันเป็นกำลังใจให้เรามากจริงๆ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย